สวัสดีครับ ผมเดชพิสิทธิ์จากบริษัท Cerathai สำหรับการยกม้วนฟิล์มที่มีขนาดใหญ่และน้ำหนักมากทำให้การยกมีความลำบากและบ่อยครั้งที่บาดเจ็บและเกิดอุบัติเหตุ คลิปนี้ผมมีรถยกม้วนฟิล์มไฮดรอลิกมาแนะนำที่จะช่วยให้การทำงานง่ายขึ้น
OPK เป็นสินค้าที่ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นจัดอยู่ในหมวดสินค้าเครื่องทุ่นแรงที่ใช้งานแบบ Heavy Duty ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทั้งในประเทศญี่ปุ่นและอีกหลายประเทศทั่วโลก เนื่องจากสินค้าของ OPK เป็นสินค้าที่มีคุณภาพได้ตามมาตรฐานสากล ทนต่อการใช้งานหนักได้เป็นอย่างดี มีต้นทุนในการซ่อมบำรุงต่ำ เหมาะกับโรงงานอุตสาหกรรมในทุกประเภท เช่น โรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ โรงงานผลิตอาหาร โรงงานผลิตอิเล็กทรอนิกส์ และโรงงานยา คุณสมบัติเด่นของสินค้า OPK คือระบบไฮดรอลิกที่ได้รับการดีไซน์มาเป็นพิเศษ เพื่อรองรับการทำงานหนักได้เป็นอย่างดี และสำหรับ OPK รุ่น SC สี่สิบสอง RC ที่เรามาแนะนำ เป็นรถยกที่ใช้ระบบไฮดรอลิกช่วยในการยกม้วนฟิล์มพิกัด หนึ่งร้อย กิโลกรัม ซึ่งใช้กันอย่างแพร่หลายในกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารและยา โดยยกน้ำหนักได้มากถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม สามารถยกม้วนฟิล์มแนวตั้งกลับเป็นแนวนอน หรือแนวนอนพลิกกลับเป็นแนวตั้งได้ง่าย ช่วยให้การจัดม้วนฟิล์มเพื่อจัดเก็บหรือนำเข้าเครื่องผลิตซองอาหารหรือเครื่องพิมพ์ลายทำให้ง่ายและสะดวก
เป็นยังไงบ้างครับ รถยกไฮดรอลิกสำหรับยกม้วนฟิล์ม ทาง OPK ยังมีเครื่องทุ่นแรงที่ใช้งานแบบ Heavy Duty อีกหลากหลายชนิด ท่านใดสนใจติดต่อเราได้ที่ ไลน์ แอด Cerathai มีแอดนำหน้านะครับ หรือ Cerathai ดอท คอม